ดินไม่ดินหาวฟ้า เขาเผยคนเคยเคียงไก่เขาเผยละคนเคยเคียงไก่หาที่ไหนไหนอายโกเบา เสื้อสีแล้วเปล่าคุณอาอยู่ตั้งเมื่อคุณไม่เข้าไปในเขาได้ที่ละที่ไม่มา แล้วแล้วมา เจ้าบุญแล้ว เอาลงแบบเอาเปล่าเอาเปล่าอีกรอบแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกผลงานเพลงที่ขอเข้ามาว่าจะเป็นเพลงเก่าเก่าเพลงใหม่ใหม่นะครับผมอาจจะได้แน่ก็ได้แน่ขออภัยพี่น้องเขาละกันครับ อันไหนครับผม ปลาคอใหญ่บอก <laughs> โอเคครับ ได้ครับ
สวัสดีครับวันนี้แก้บนนะครับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองงวดติดนะครับหกสิบหกล้านนะครับณ
รอเมียที่เผลออีกแล้วโอเครอบหน้าจัดให้ครับเพราะว่าจะเป็นรอบเมียที่เผลอปากคอใหญ่เนาะ
บริเวณชายหาดนี่ครับ
นะฮะขอบคุณมากมายแล้วกัน
ตาเฮงนะครับบ้านกูนะครับผมตำบลเพียราม
ฝากกดใจคิดถึงด้วยขอบคุณครับผม
นะฮะ อำเภอเมืองสุรินทร์ครับผม
ดีดีว่าต้องแก้เพลงไม่บันไดมือ
ใช่หนองตาเฮงหนองตาเฮงครับผม
ขออภัยได้เดี๋ยวตีนะครับผมจักเงียวแล้วก็แล้วเราช่วงเรา
วันนี้ภาคกลางวันจะเป็นหมอลำซิ่งครับผมภาคกลางคืนก็จะเป็นนันทวันภาพยนตร์นะครับผม หมอลำซิ่งก็กำลังบรรเลงอยู่ครับ อยู่ฝั่งโน้นเลยครับเนี่ย พื้นที่ตำบลเพียรามครับ เส้น
เอาฮักพี่
จากสุรินทร์ก็วิ่งเส้นท่าสว่างครับผม
น้องก็เจอกันนางมางามขนาดน้องขนาดน้องเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคนหลอดต้องอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาปากสีของเขาเราคือหน้า โอ้ปากเราสาวตอนเราเป็นกันจะได้สองคนที่ขนาดที่ขอดงคงก่อนนี้ได้ได้ที่ขอดงคงก่อนเรือที่ทั้งวันเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปมีมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคนหลอดต้องอายเอาได้โอละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม ที่เราขึ้นรถไฟ ที่เราขึ้นรถไฟไหนไหนเมืองจะไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไม่รักกอกที่ไม่ประจำเดือไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องให้สมองพี่สภาพเดียวข้างน้องคนเดียวเขาจะใส่กันได้ใส่อายแม่นแน่นอนนั่นละนาแน่นอนในนี่นะ ละนาแน่นอนในนี่นะขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริง
วันนี้ลมค่อนข้างแรงใช้ได้อยู่ครับบรรยากาศก็หนาวครับ
ซอยซอยพี่น้องซอย
ข้างภาคกลางคืนก็หนาวครับแต่ภาคกลางวันก็
หัวมันเป็นหัว
ถ้าอยู่ในร่มก็อุ่นสบายดีครับเย็นสบายดี
นะลูกนะ เอาหันดิเอาหยังเอาบอกกระดูกไอ้น้องขึ้นมาสวยขนาดนั่งมางามขนาดน้องขนาดน้องเรามีแฟนเราไปนี่เราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคนหลอดสบายเอาบอมักบอเอาไหมอ้าเอาเปล่าผิวเอาพาราตูมยับปาดโอ้ปาดมาเป็นสาวอ่อนตอนตั้งบริษัทยังละครเป็นตั้งนานที่พอโลกเมืองก่อนเห็นแต่ได้ที่พอโลกเมืองก่อนเดี๋ยวนี้น้องบอกเรามีแฟนเราไปนี่เราไปเรามีแฟนเราไปนี่นี่เราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคนหล่อสบายเอาใจบอละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟอะไรไปอะไรไปแล้วนึกถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนเสื้อเน่าภาษาไว้บางกอกพี่ไปประจำเด้อไปเน่าพี่บ่แหลมทองไปนั่งกับพี่บ่แหลมทองผู้ใดสมองพี่จะพาไปเที่ยวห้ามชอบไม่เดียวพักยังเป็นกันได้ใจ แม่นแน่นอนลันนานี่นวลได้นี่นะ ลันนานี่นวลได้นี่นะขอสัญญาหักจริงแท้ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ เอาหมดรอบจะหมดรอบ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณผลงานเพลงที่สั่งจองกันไว้ รอเมียพี่เผลอจำได้นะฮะรอเมียพี่เผลอพาคอยไงฝากโคใจคิดถึง
ชายหาดหนองตาเฮงครับผมตำบลเพียรามนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับผมเส้น
ขอบพระคุณ ครับ ป้อน
สุรินทร์ท่าสว่างครับผมถ้ามาจาก
สาการเป็นกูบอกครับ
จอมพระก็เมืองลิงนะฮะ
โอเคครับผมเนาะอันนี้แม่ขอละวาน
แยกเมืองลิงเข้ามาทาง เพียรามนะครับไม่ไกลครับออกจาก
ขอเพลงอันนี้ได้ลูกละวาน
มีโบรักสีดำที่ค่ะได้เดี๋ยวแม่สิจัดให้นะคะ
ตัวสุรินทร์ประมาณสิบกิโลครับ
มีโบรักสีดำ
นะ มาเล่นน้ำนะครับมาเล่นน้ำมา
คุณจะว่าเพลงลูกจะ
เพลงอะไรนะขอเพลงอะไรไว้เอ่ย
นั่งแพได้ครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของสุรินทร์ด้วยครับหนองตาเฮง
ละวาน ลูกเทวดาเนี่ยลูกเทวดาเนี่ย
ตัว
นะครับ
ตั้งแต่สมัยตะลุงกรุงคนนี้น่ะ
แนวแนวคล้ายๆทะเลสาบทุ่งกุลาครับคล้ายๆกันนะครับ
เบิร์ดแห้งครับแม่ครับ เอาเป็นเพลงใหม่เนาะแม่เนาะยกยอดเป็นเพลงใหม่เด้อ
เป็นหนองน้ำใหญ่ครับ
คือเป็นไหนอ่ะนะครับผม
น้ำใส ไหลเย็น
ขอขอขอเอาไพ่เนาะแม่เนาะเอาเพลงใหม่มาขอลูกไส้
งานแก้บนนะครับเสี่ยสุชินนะครับหกสิบหกล้านนะครับผม
เดี๋ยวเราแม่ลูกสาวมาเปลี่ยนใส่ใส่ครับผม
เดี๋ยวให้เพิ่นเปิดให้ค่ะเพิ่นติดตั้งลำโพงครับ
ภาคกลางวันก็หมอลำซิ่งนะกำลังบรรเลงอยู่ครับ
เนาะ
เฮ้ยมีทุก
นะฮะ
เหมือนแรกอยากเข้าเพลงไหนมีทุกเพลงครับผม
เพลงเลยค่ะ ฟัง
ทุกเพลง
ชุดนิดเดียว เบาๆเย็นๆสบายๆในช่วงนี้จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บัวลอย ช้าๆสักสองผลงานเพลงในรอบนี้
เสียงค่อนข้างดังหน่อยนะครับ
กำลังใจนะกันวันนี้สุดยอดมากๆสำหรับนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านบนเวทีนะคะสุพินันท์สิบเก้าแบงค์ชนะพลลูกตา
เดี๋ยวพาไปดูหนองน้ำครับหนองตะเฮงครับ
มอบความสุขมอบความสนุกสนานนะคะให้พี่น้องด้านหน้าเวทีสำหรับนะคะพี่น้องชาวเพียรามจังหวัดสุรินทร์ของเรา
สถานที่ท่องเที่ยว นะครับบรรยากาศคล้ายๆกับทุ่งกุลานะครับผม ทะเลสาบทุ่งกุลาครับผมมีแพให้นั่งนะครับ เล่นน้ำรับประทานอาหารนะฮะ นะครับ พื้นที่หนองตาเฮงครับตำบลเพียรามอำเภอเมืองสุรินทร์ไม่ไกลจากตัวเมืองสุรินทร์นะครับผม นะฮะ ซึ่งถ้าอีกฝั่งทางเส้นปราสาทก็จะเป็นหนองระไซครับ ห้วยระไซนะครับตำบลสวายนะฮะ นะฮะ ใครที่นะฮะ กลับมาบ้านนะครับผมอยากมาท่องเที่ยวอยากมาปิกนิกนะฮะ พาครอบครัวนะ มาเล่นน้ำทานอาหารก็เรียนเชิญนะครับหนองตาเฮงครับตำบลเพียรามอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ จี พี เอส นะฮะ นะครับ น้ำใสครับ นะฮะ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวลมค่อนข้างแรงหน่อย ครับผม คนเยอะรถเยอะครับวันนี้ นะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
นะ เหมาะกับการ
หลังจากจบเพลงนี้
มานั่งมาเที่ยวแบบครอบครัวครับ
รอบนี้รอบ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับผม พิกัดบ้านกูครับหมู่หกตำบลเพียรามอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับหนองตาเฮง
อนุญาต
นะฮะ เพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดได้ไม่กี่ปีครับผม
เก่งมาชางไหน ของข้าใจ ไปแล้วกับรอบโฆษณานะคะโอ้ สุดยอดมากๆเลยขอบคุณรีจอยซันซิลแพนทีน โอ้ยนะคะชมพู่ยังเอาวอยู่กับวันนี้ลมพัดหัวหลักอ่าช่วงนี้รอบนี้นะคะเอาแบบเตยๆกันไปเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยหอยกอดผู้ยอดรวยนะคะนางพักสกันพญายเฮาชวดชวดบันห้อยกอดผู้ยอดรวยเยอะมาก
สิบายสันสิบายเฮ้ย จอรถไตรเฮ้ยสิบายสัน เสียเสีย
ลมพัดพะตอง
เออ
ลับตามครองกุหลาบ
ตัวน้องกระเด้าเลยนะ
ดักมา วี วี มองรอพี่ผู้ยอดรวยสาวเสียงไอ น้ำตาไหลลมแก้มด้วยก่อนถูกน้ำ ไอ้อวยหัวใจขึ้นมา
ห้องน้ำอยู่หลังจอนะครับห้องน้ำนี่
เริ่มต้นด้วยหอยก่อนคุณยอดรวยค่ะรอบนี้ยาวไป
ห้าบาท หลังจอมีห้องน้ำกับมีกระเทย <laughs> นี่เป็นกิจกรรมป้อนนมแพะ
หอยกอดผู้ยอดรวยดาราคืนเดียว ลุกลุกลุก เสียง บอก ใจหอนหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงที่เคยสัญญา ไม่จะสัญญาเมื่อปีกาย นักไปแล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงยี่หกนกนา และคือหาคนมาจาก แดนเซอร์หน้าเวทียาวมา สุดยอดเลยนะค่ะมาเนี่ย เรื่องมีป่าภูเขาหน่วยใหญ่น้องมานังไห้หัวทองทะเลตั้งแต่เป็นไฟปังรามันไอ้บ้านไว้ใจงอโผลงหินต้อยก่อนได้ก่อนใหญ่ยาสองไอ้แนมได้กระบอกเห็น แรงเต็มใจเต็มกายา น้ำตาไหลอาบเล่นลงคือพ่อเด้คอยกอดให้บรรทมเสียงหัวเราะ ตัวดอกดวงใจ กราบองค์หลวงพ่อ รวยให้ท่านช่วยความรักเขายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาล้นเตาย้อนผู้บ่าวเสียมราชใจดำไอ้บ่จำไม่บอกสัญญา น้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างว่ามีเสียเนี่ยสายลมที่น้องนี้ยังเฝ้ารอ ก็อยากกอดเรื่องหัวพาว่าจะบ่เล่นฝ่ายแฟนแฟนหัวคือใจผู้สาวข้างใจ คนใจหลายเด้ออีน้องลบที่ต้องบักมาไม่บ่อยมาละไม่บ่อยไม่บ่อยละไม่เคยแม่นที่ห้องห้ามความในใจ อยู่ในน้ำดอกน้ำตามดงตามป่าตามดอนทางเขาแล้วพาไม่แกงมาเล่าคุณน้องแม่พรมากอดท้องแก้มมากอดมากอดท้องแก้มมากอดให้คนอันสาว ให้คนสอง ใส่ลงบ่คือน้ำตาใส่ลงบ่คือแต่แต่ตั้งแต่ทางปานไปแล้วนะเสียงของซ้ำน้ำลงเย็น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 ปอน้องกลับมารอพี่ชายที่เก่าเพื่อสองเอาอย่าให้เยอะปากขึ้นมาทางเสียงเสียง ดาราคุณเดียว ช่วงนี้เม็ดเล่ยาวๆกันไปเลย ดาราขึ้นเดียวค่ะ รับบทนางร้าย เอาเปลี่ยนเอาเอาไปอาจารย์เอาไป ธนาคารน้ำตาหลงมนคนสีสอ อ่าถือโอกาสนี้จัดเพลงตามคำขอไปเลยกันละกันนะคะ สะใจแล้วเขาก็ละตาเพราะหลังน้ำตาเจ็บมาอีกคน แอบมาช้ำมาจำนน
ลมแรงอยู่ครับ
หาเหตุผลตอบตัวเองไม่ ได้ เราใจใกล้เกินไป
ลมค่อนข้างแรงเลยลมหนาว
ไปแล้วเขา
ลมตะวันออกเฉียงเหนือครับผม
ไม่ขัดเกมผู้ชายมีรักคราใดบ้าง
ขอบคุณทุกท่านนะเข้ามาชมนะครับขอบคุณทุกการแชร์นะครับผม
เป็นราชินีมองเศร้า
อ่ะ
ความเหงาความตำแหน่งเรื่อยมา จากใจรักชายทุกคราน้ำตาน้องให้ตัวเองลบลี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชี
เพียรามครับเพียราม
ที่ที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็มาเก็บน้ำตา เราน่าได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้ เราส่วนเขาได้ความสาวทดแทน
บรรยากาศช่วงนี้ก็ลงได้โครงใหญ่ครับ
ตุ๊กแค่
แต่จอลงจอใหญ่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าลม
แค่นี้ต้องส่งมา
ดูกระแสลมตามธงครับนี่
ปัญญาตกมาตกผู้ชายแค่เรียกแก่บ่ไหวคำเดียวพ่ายชาติยังมาตัวลิ้นอกจอกตัวผู้สวย
แสลมนะ ค่อนข้างแรงนะเข้าหลังจอด้วยครับ
เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา
โครงใหญ่ลงได้อยู่ครับ
ชายผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้ ใจอ่อนลวงก็พาน้ำตาแทนไป ดอกเบี้ยช้ำเขายิ่งตอกย้ำสูงใน แบกรักให้ไว้กว่าบัตรไทยยังสู้ มัวอย่ามาตัวอ่อนมา ให้โปรดสงสารในธนาคารบางเสีย
โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเม้นมาแชร์มาไลค์นะครับผมคืนนี้พบกันนะครับนันทวันภาพยนตร์นะครับผม บริเวณ หนองตาเฮงครับผม
พี่ชายที่ช่วย
บ้านกูนะครับหมู่หกตำบลเพียรามอำเภอเมืองสุรินทร์ครับผม ในงานแก้บนนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองงวดซ้อนนะครับหกสิบหกล้านครับผมโดยเสี่ยสุชินครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวก็มาชมนะภาคกลางวันจะเป็นหมอลำซิ่งนะครับกลางคืนก็นันทวันภาพยนตร์โต้รุ่งครับผม นะขอบคุณทาง พื้นที่นะครับ เพียรามนะครับเจ้าของพื้นที่นะครับ
ปอนน้ำกันค่ะ
ตำบลเพียรามนะฮะ ที่มปปรนะครับเจ้าหน้าที่นะฮะ
อีอ่อน
ทุกทุกท่านด้วยนะครับ
เสียงตอเมื่อได้ฟังยามใด
นะครับผม
อ่อนอ่อนเสียงซอกาใจจะแสนผู้ใดตีส่งตามลง
ทีมงานกำลังโหบายอยู่
อยากแก้อยาก
อีโหบายกลางแดดเลยเนี่ย รับประทานอาหารโน้มือ
เห็น ตามลง แล้วแต่เสียงอายสีซอกน้องแล้วแต่เสียงไอสีซอกปากลงอยากโบอยากชม
เลยមានស្ដីខ្លះតាបើមើលមានអុយខ្លះอ๋อนี่สิตะบอนตีเหรอเฮ้ยเนี่ยได้แต่น้ำพริกได้แต่บอนตีนี่เฮ้ยน้องเลย โอเคครับผม เจอกันครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม